สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้วครับ วันนี้ตอนแรกที่กูบอกว่ากูจะออกไปขับ Grab ใช่ไหมสรุปกูพ่ายแพ้ต่อความขี้เกียจของตัวเองตื่นแบบตื่น สิบเอ็ดโมงตื่นเที่ยงตื่นบ่าย กูก็นั่งตัดคลิปบนห้องเพลินกว่าโหจะลงมานู่นนี่นั่นนะ ยาวเลยสรุปวันนี้กู cancel แล้วกูไม่ขับ Grab แล้วกูจะพักอีกวันหนึ่ง <laughs> เอาให้ฉ่ำเลยเดี๋ยววันนี้ตั้งใจว่าจะออกไปกินกาแฟก่อน แอล โอ ซี ก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปที่หน่วยของเรานะ ที่รอขึ้นยานกันทุกคนเหมือนทุกคนจะแบบนำไปแล้วนะวันนี้มีม้ามีรัฐเดี๋ยวน่าจะตามม้ากับรัฐไปเล่นกันนะสำหรับ Helldiver วันนี้นะ ที่อะไรเนี่ยทำไมกูเบียวจังเออนั่นแหละแล้วก็เมื่อเช้าตัดคลิปไปจริงๆก็ไม่ใช่เมื่อเช้าหรอกกูตื่นในเวทโมงอะเนาะแล้วก็ตัดคลิปไปปุ๊บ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 เสร็จแล้วก็นั่งดูไอ้นี่เว้ยรีวิว อี เอ็กซ์ สามสิบ เชี่ยคือแม่งดีนะแต่ว่าข้างหลังมันแคบไปหน่อยวะคือแบบกลายเป็นรถกูข้างหลังยังกว้างกว่าเลยแล้วก็แบบแต่ว่าฟีเจอร์ที่ชอบนะที่แบบคิดว่าเออถ้าซื้อมาเนี่ยเราจะได้ใช้ก็คือไอ้ parking แต่ว่ากูไม่ได้เป็นคนใช้นะเพลินใช้ <laughs> หลังจากไอ้ตอนวันนั้นนะมึงจำได้ป่ะที่กูบอกว่ากูปวดหลังแล้วกูไปหาหมอกลับมาแล้วแล้วคือกูต้องยืนรอเพลินไปถอยรถอะคือถ้าเป็นเพลินถ้าแบบมีฟีเจอร์นั้นก็กดปุ๊บเข้าไปเลย <laughs> คือของกูอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กูอาจจะถอยเองได้แต่ว่าถ้าเป็นเพลินแล้วก็ <laughs> เออเออนั่นแหละประมาณนั้นแต่มันดีนะมันจอดได้หลายแบบเลยเว้ยคือจอดเทียบข้างก็ได้จอดเฉียงก็ได้หรือว่าถอยเข้าซองอะไรอย่างงี้ก็ได้เออเจ๋งนะ อี เอ็กซ์ สามสิบ ก็ลองไปหาดูรีวิวกันส่วนอัตราเร่งอะไรเงี้ยเออดีกว่าคันกูทุกอย่างเลยก็อย่างว่านะรถเขาแพงกว่ากูล้านหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยมันก็ต้องก็ต้องได้อะไรดีกว่าซะหน่อยอะนะเออมี one pedal ด้วย one pedal นี่เจ๋งเลยจริงๆหลังจากน้องขาวมณีเนี่ยจริงๆกูมีแผนว่ากูอยากเปลี่ยนตัวแบบให้มัน top high ขึ้นไปนะแต่นี่กูเพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึงปีเลยนั่นแหละแต่ว่าอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนให้มันแบบเหมือนแบบค่อยๆไต่ขึ้นไปเพื่อรอให้ Cybertruck เข้าไทยเว้ยคือ Cybertruck นี่เป็นรถแบบในจิตในใจเลยที่รู้สึกว่าแบบเชี่ยกูต้องกูต้องได้ครอบครองสักครั้งหนึ่งว่ะคือเหมือนแบบว่ากูรู้สึกว่าความฝันกูที่แบบกลับบ้านทำสวนอะ Cybertruck อะมันตอบโจทย์ในการที่แบบขนของด้วยแหละแล้วก็ขับไปไหนไกลๆไปเที่ยวอะไรเงี้ยเออมันโอเคเลยกูก็เลยรู้สึกว่า อยากได้อยากได้มากๆแล้วอยากกันกระสุนด้วยกูก็ไม่รู้ว่ากูกันกระสุนทำไมแต่ว่าเผื่อกูปากแจ๋วไปไปทำอะไรใคร <laughs> ก็ต้องกันกระสุนไว้ก่อน นั่นแหละไปเริ่มวันกันอย่างนี้เดี๋ยวไป แอล โอ ซี เอากาแฟแล้วก็ไปขึ้นยานกันครับสวัสดีจ้าครับ ออกมาจาก แอล โอ ซี แล้วตอนนี้กำลังขับรถกลับห้องนะแล้วก็วันนี้ได้กาแฟสุดซิ่งมาจากพี่แชมป์พี่แชมป์บอกว่ากูเดินไปบอกพี่แชมป์ว่าพี่ขอกาแฟแบบสำหรับขึ้นยานอ่ะแล้วเขาก็แบบอืมมึงมึงจะกินอะไรล่ะ <laughs> ปาล์มก็เลยแบบเออกันอเมริกาโน่ honey ครับพี่ <laughs> แต่ว่าเขาเติมแบบส่วนผสมซิ่งๆมาซึ่งนี่ซิ่งเลยหวานเจี๊ยบเลย ไม่รู้ว่าหวานติดลิ้นเกินไปหรือเปล่าแต่ว่ากูดีดถึงเที่ยงคืนแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวกลับไปขึ้นยานี่วันนี้สมาชิกอย่างที่บอกนะมีพี่มาพี่รัฐแต่ว่าไอ้เหี้ยหมีมันหายไปไหนวะฮะหมีช่วงนี้มึงหายนะเมื่อคืนแม่งกว่าจะมานะโอ้โหคือมันมาตาสุดท้ายแล้วอ่ะนิดเดียวแล้วอ่ะโหไม่เข้าใจเลยครับผมนี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าเขาไปไหนนะถ้าใครรู้ตามตัวพี่หมีให้ด้วย <laughs> เฮ้ยวันนี้ฉ่ำๆเลยอ้อเมื่อกี้เพิ่นโทรมาแล้วไม่ค่อยได้คุยว่าอยู่ในร้านรุ่นใหม่โอ้ยเซ็งเลยเซ็งเลยเซ็งเลย แต่มันหวานติดลิ้นจริงๆอันนี้กาแฟอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยอ๋อมีอีกเรื่องนึงก็คือพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีธุระปะปังอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแต่ว่าตอนนี้รถเราอยู่ที่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คิดอยู่เหมือนกันว่ากูจะชาร์จวันนี้เลยดีไหม แต่ว่ามันไม่มีจังหวะให้ชาร์จแล้ววันนี้คิดว่าถ้าจะชาร์จก็คงไปชาร์จพรุ่งนี้ละมั้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเข้าออฟฟิศด้วยในอาทิตย์หน้านี้ก็ตอนแรกตั้งใจว่าเออจะไปออฟฟิศเลยแต่ว่าเพราะธุระพรุ่งนี้อาจจะทำให้เรา ต้องใช้รถแล้วก็ชาร์จไม่ถึงนะก็อาจจะเดี๋ยวรอดูอาจจะชาร์จพรุ่งนี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มัน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กูเพิ่งไปชาร์จมาป่ะวะใช่ป่ะวันที่กูไปหกหกกระล้มแล้วก็แบบหวานเจี๊ยบหลังไปเนี่ยน่าจะเพิ่งไปชาร์จมาเพราะฉะนั้นก็น่าจะ น่าจะได้แล้วมั้งอืมน่าจะอยู่น่าจะอยู่พอถึงไปจบธุระพรุ่งนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้ค่อยชาร์จตอนเย็นก่อนที่เราจะไป ออฟฟิศวันไหนวะไอ้เหี้ยจำไม่ได้ว่ะกูเออเออว่าช่วงนี้ <laughs> นอนเยอะปะเนี่ยพักเยอะเกินไปแต่ว่านั่นแหละครับไหนๆก็มีข้ออ้างให้ตัวเองพักแล้วก็ขอพักซะหน่อยนะปวดหลังแล้วเออสรุปวันนี้ก็คือไม่ได้ไปหาหมอนะคิดว่าน่าจะไม่ไปแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีใครโทรมาตามก็ ชีเดียวชิวๆไปเดี๋ยวกลับห้องไปขึ้นยานกัน กลับมาที่ห้องแล้วตอนนี้เย็นมากๆแล้วจริงๆกูนั่งเล่นเกมไปแบบเล่นเกมแบบลืมเวลาไปเลยอะซึ่งขอโทษเพื่อนๆด้วยนะที่เพื่อนๆที่ถึงนะขอโทษนะครับขอโทษจริงๆนะครับเหนื่อยแล้วก็สั่งสั่งอะไรวะทุยสั่งข้าวไปกินนะก็เดี๋ยวรอข้าวมาวันนี้สั่งข้าวไก่อบอ่ะกินไก่อีกแล้วเออเริ่มเยอะเกินไปแล้วไม่ดีอ๋อแล้วก็เมื่อกี้กูกินยาไปเว้ยเพิ่งรู้ว่ากูต้องมียาที่ต้องกินเยอะมากเลยยาแก้อักเสบเอ้ยไม่ใช่ยาคลายกล้ามเนื้อของหลังใช่ไหมแล้วก็ไอ้นี่ตอนเช้ากูลืมกินยาแก้แพ้กูเลยมากินยาแก้แพ้แล้วก็ก่อนกินข้าวเย็นเนี่ยกูต้องกินยาลดกรดไอ้เหี้ยตอนนี้กูอยู่ในวัยที่กูต้องกินยาเยอะขนาดนี้แล้วเหรอวะ <sighs> แม่งไม่ไหวจริงๆแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเล่นไอ้นี่จบไป Suicide Mission นะจริงๆ Suicide Mission เนี่ยมันเป็น quest ใน Helldivers ซึ่งมันมีสาม mission ตอนนี้จบไปหนึ่งอันแล้วแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆนี่แยกย้ายกันพักผ่อนกินข้าวตามอัธยาศัยแล้วเดี๋ยวจะกลับมาจอยกันตอนช่วงค่ำกันอีกสอง mission ให้เคลียร์นะถ้าเคลียร์ Suicide Mission แล้วทุกคนก็จะได้เหมือนแบบเคลียร์ในเลเวลนี้ stage ถัดไปก็คือ Impossible Mission โอ้โห ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังมันก็มี Impossible แล้วก็ Helldiver ถ้าสมมุติว่าเคลียร์หมด เราก็น่าจะแบบไปเดินเล่นฟาร์มอะไรกันตรงอย่างอื่นได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะสิ่งสำคัญที่เราจะต้องไปไอ้พวก Suicide Mission หรือ Helldiver หรือ Impossible Mission เนี่ย เพราะว่ามันจะมี sample พิเศษที่ทำให้เรากลับไปยับอัพยานเราเพื่อให้มันแบบไปในเลเวลถัดไปได้นะ มันก็ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเปิดคอมอะไรเซ็ตคอมสำหรับการทำงานพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจจะนั่งดูงานของพรุ่งนี้สักนิดหน่อยว่า task เป็นไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวข้าวมาก็คงกินข้าวนะ มีงานตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำอันนี้ นี่คือน้ำอันนี้นี่แหละที่กูจะต้องเอาเข้าตู้เย็นในขณะที่กูยังปวดหลังอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูอาจจะนั่งเก้าอี้อะไรอย่างนี้นะ ว่าจะขนเข้ายังไง ระหว่างที่กูคุยกับมึงนี่ พี่ ไลน์แมนเขาโทรมาแล้วข้าวมาส่งถึงแล้ว <sighs> คิดอยู่ว่าจะลงไปเอาข้าวก่อน หรือว่าจะเอาน้ำเนี่ยขนเข้าตู้เย็นก่อน <laughs> มันเยอะเหลือเกิน มึงลองนึกภาพดิว่าไอ้เหี้ยมันขวดมันเท่ากันนะมึงกูก็อยากได้แบบน้ำขวดใหญ่อะเซ็งมากเลยที่ตัวเองสั่งผิด แต่ว่าไอ้น้ำอันนี้ก็น่าจะกินได้อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมั้งเออแล้วเดี๋ยวเข้าเดือนหน้าสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวคงจะได้สั่งน้ำใหม่รอบใหม่ก็จะสั่งให้ถูกนะครับขอโทษเต่าทะเลทุกคนที่ต้องมาเจอพลาสติกนะ นั่นแหละเต่าทะเลทุกคนคืออะไรวะ ไม่ใช่ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอลงไปเอาข้าวก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดการนู่นนี่นั่นนะ รอดูกัน วาร์ปมาเจอกันอีกทีตอนนี้ก็ดึกดื่นแล้วนะ กูเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองอ่ะไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวันแล้วก็กินข้าวเย็นไปแค่นั้น ก็เลยลงไปซื้อของกินเซเว่นเมื่อกี้ กินเขาเรียกว่าอะไรนะ ครัวซองแซนด์วิชครีมเห็ด อ่ะ เฮ้ย อร่อยนะเว้ยพวกมึง ลองไปตำกันได้นะ ยอดเยี่ยม แล้วก็อิ่มแล้วตอนนี้ก็เริ่มเปรี้ยๆเพลียๆแต่ว่าตัดคลิปไปแล้ว คลิปก่อนหน้าที่กูจะอัดเนี่ยอันเนี้ยไล่ตัดพวก dead air อะไรไปเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ การตัดคลิปช่องผมมันไม่ได้ยากก็คือตัด dead air แล้วเอาไปเข้า template แล้วก็นี่เรียบร้อย แต่ว่าสิ่งที่มันยากคือการดีไซน์มันออกมาให้ compact แล้วก็แบบใช้ได้ทุกวันนะนี่นี่กูขิงตัวเองปะเนี่ย โอ้ยเลิกเลิกเลิกขิงตัวเองอ้อแล้วก็ตอนค่ำ <coughs> ที่ผ่านพ้นมาไม่ได้ไปลง Suicide Mission ต่อเพราะว่าเข้าไปเล่นต่อเพื่อนแล้วไอ้ mission ที่มันมีอยู่อะพวกมันมันไม่ขึ้นอะเหมือนแบบดาวมันเคลียร์ไปแล้ว ก็ยอดเยี่ยมนะ วันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราได้สามสิบห้าเหรียญไหม เดี๋ยวต้องเข้าไปเช็คอินดู เดี๋ยวกะว่าจะไปเปิดหลังจากถ่ายคลิปเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวไปส่งไฟล์เข้าเครื่องแล้วก็ตัดนะ เรียบร้อยวันนี้น่าจะเสร็จพอเท่านี้นะครับ ยอดเยี่ยม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะครับ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you บ๊ายบาย เจอกัน